หนังสือแห่งชีวิตคืออะไร แล้วเกี่ยวอะไรกับเรา มารู้พร้อมกันใน BibleFacts หนังสือแห่งชีวิตถูกกล่าวถึงหลายครั้งนะคะ ในพระธรรมวิวรณ์และพันธสัญญาเดิม ซึ่งเป็นการบันทึกชื่อของผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรให้ได้รับชีวิตนิรันดร์หนังสือแห่งชีวิตไม่ได้เป็นการบันทึกเพื่อจดจำเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับพระเจ้า ผ่านทางความเชื่อ และการประพฤติตามพระวจนะของพระองค์ ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 3 นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าขอร้องตัวท่าน โดยท่านผู้เป็นเพื่อนร่วมงานอย่างแท้จริง จงช่วยผู้หญิงทั้งสองที่สู้เพื่อข่าวประเสริฐร่วมกับข้าพเจ้า เคลเมน และคนอื่นๆ ที่เป็นเพื่อนร่วมงานของข้าพเจ้า ซึ่งชื่อของเขาทั้งหลายมีอยู่ในหนังสือแห่งชีวิตแล้ว แสดงถึงความสำคัญของการมีชื่ออยู่ในหนังสือแห่งชีวิต ซึ่งแสดงถึงการได้รับการยอมรับจากพระเจ้าค่ะ การที่ชื่อของเรานะคะจะอยู่ในหนังสือแห่งชีวิตได้ ไม่ได้มาจากการทำความดีค่ะ แต่มาจากความเชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า เป็นพระผู้ช่วยให้รอด และการยอมรับให้พระองค์ทรงเป็นพระผู้ครอบครองชีวิตของเราก่อน อย่างไรก็ตามนะคะ ชีวิตที่อยู่ในหนังสือแห่งชีวิต ไม่ได้มาจากความเชื่อในพระเยซูคริสต์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ยังหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับพระเจ้า เมื่อถึงวันพิพากษา เพื่อที่เราจะได้รับชีวิตนิรันดร์ค่ะ สิ่งที่เราทำได้คือการแสดงออกของความรักที่เรามีต่อพระองค์ และความมั่นใจในความเชื่อ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 20 ข้อ 15 ได้พูดถึงวาระสุดท้ายว่า และเมื่อพระคริสต์เสด็จกลับมา และถ้าพบว่าใครไม่มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิต ผู้นั้นก็จะถูกโยนลงไปในบึงไฟ อาจจะฟังดูน่ากลัวนะคะ แต่คือความจริงที่เราควรรู้ เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง และเมื่อถึงวันสุดท้ายนั้น เราจะได้ไม่เสียใจค่ะให้เราดำเนินชีวิตทุกวันในความเชื่อ และทำตามพระประสงค์ของพระองค์ ทุกคนมั่นใจไหมคะว่า ชื่อของเราได้ถูกจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตแล้ว ถ้าใครอยากรู้เรื่องพระสัญญาของพระเจ้าเพิ่มเติม ก็อย่าลืมติดตาม BibleFacts ใน EP ถัดไปนะคะ แล้วมารู้พร้อมกันใน BibleFacts